17 มกราคม 2516
ในเรื่อง ธรรมปาฏิโมกข์ก็คงเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ ตัวกูของกู ในปริยายใดปริยายหนึ่งไปตามเคย ถ้าไม่มีเรื่องอะไรในโลกที่ ไม่เกี่ยวกับตัวกูของกู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพุทธศาสนา ที่พุทธบริษัทจะต้องศึกษาและปฏิบัติเนี่ยมันไม่มีอะไรนอกไปจากเรื่องนี้ แม้ว่าจะเป็นเรื่องในวงแคบๆ ในวัดวาอารามหรือว่าจะเป็นเรื่องทั่วไปทั้งโลก มันก็ยังเป็นเรื่องนี้ ที่เป็นปัญหาอย่างยิ่ง ทีนี้แม้ว่าจะเป็นไปในภายในคือตัวบุคคลคนหนึ่ง ก็ดี มันก็ยังเป็นเรื่องนี้ คือเรื่องตัวกูของกู ในโลกทั้งโลกมันประกอบขึ้นด้วยบุคคลแต่ละคน เมื่อบุคคลแต่ละคนเป็นอย่างไรไอ้โลกทั้งโลกโดยที่สมมติเรียกกันว่าโลก ภายนอกนี่ก็เป็นอย่างนั้น นี่ในครั้งที่แล้วมาเราพูดกันถึงเรื่องว่าไอ้โลก ภายในหรือภายนอกก็ตามนี่ มัน ค่อนข้างจะเป็น โลกของผี คือของกิเลส ตัวกูของกูเสียแทบตลอดเวลา จนกระทั่งว่ามันเป็น ธรรมดาไปเสียหมด ก็หมายความว่า คนในโลกนี่มันมีกิเลส มากขึ้น เท่ากับความเจริญ ของโลกที่เขาเรียกกันว่าความเจริญเจริญด้วย เรื่องสำหรับให้เกิดปัญหาให้เกิดกิเลสมากขึ้นมากกว่า แม้เป็นเรื่องเจริญทางวัตถุ มันก็ ไม่ได้ช่วยให้ จิตใจมันดีขึ้น ที่มันยิ่งมากไปซะอีกปัญหามันยิ่งมากไปซะอีก เมื่อแม้ว่าวัตถุมันเจริญคนก็ไม่ได้แก้ปัญหาทางจิตใจได้เพิ่มขึ้น และยังเพิ่มปัญหาทางวัตถุ เมื่อคนจะรอดตายอยู่ได้ในทางร่างกายมันก็เพิ่มปัญหาในทางจิตใจ มันเป็นเรื่อง ที่ยุ่งยากลำบากมากขึ้น ที่เรื่องของวัตถุส่วนใหญ่หรือแทบทั้งหมดนั้นมันจะเป็นเรื่อง ส่งเสริมความเห็นแก่ตัวเสียทั้งนั้น ซึ่งเป็นกิเลสโดยตรงความเห็นแก่ตัวนั่นคือตัวกูของกู ดังนั้นมันก็มี ผีที่เรียกว่าผี คือกิเลสเนี่ยมากขึ้น จนเราก็เห็นกันอยู่ว่ามันมี อิทธิพลของกิเลสเนี่ยมากขึ้นเพราะคนให้โอกาสเพราะคนไม่รู้ เผลอให้โอกาสแก่กิเลสซึ่งเป็นผี ชนิดหนึ่ง ที่ดุร้าย ยิ่งกว่าผีชนิดใด ให้โอกาสกิเลสครองโลก ครั้งที่แล้วมาสรุปความได้อย่างนั้น ทีนี้ก็จะพูด ต่อไปในวันนี้ เพื่อเห็นว่าโดยปกติที่แท้จริงนั่นไอ้โลกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ว่าโลกไม่ได้มีอยู่ด้วยกิเลส จึงจะพูดในวันนี้โดยหัวข้อว่า ตามปกตินี่มันเป็นโลกตามปกติมัน โลกว่างอยู่ตลอดเวลาตามปกติโลกว่างอยู่ตลอดเวลา เรื่องอย่างนี้ทำนองนี้ก็เคยพูดมาแล้วแต่ต้องการจะพูดซ้ำ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นให้ละเอียดยิ่งขึ้น ว่าโลกทำไมมันจึงยุ่งมากขึ้นวุ่นมากขึ้น ทั้งที่โดยแท้จริงมันเป็นโลกที่ว่างอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เป็นโลกของผีคือกิเลสมากขึ้น ไอ้เนื้อแท้ของมันก็ยังคงเป็น โลกที่ว่างอยู่ตลอดเวลา ตามธรรมชาติ มันจะวุ่นขึ้นมาเป็นพักๆเท่านั้น เดี๋ยวนี้มันวุ่นมากขึ้น แต่มันก็ไม่ใช่เลยว่าไม่ว่างซะเลย ทำไมว่างมันก็ตาย โลกปัจจุบันนี้ เต็มไปด้วยกิเลสคือเราเห็นแก่ตัว ที่มาจากอวิชชาสัมผัส เรื่องอวิชชาสัมผัสเป็นอย่างไรนี่เราพูดกันมากละเอียดแล้ว ในคำบรรยายนี้ธรรมปาฏิโมกข์ ในที่นี้ก็ทบทวน แต่ใจความว่าโลกปัจจุบันนี้ เต็มไปด้วยกิเลสหรือผี ที่มาจากอวิชชาสัมผัส จะมีอะไรเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเองก็ตาม มันมีการสัมผัสที่นั่นทางนั้น แล้วการสัมผัสนั้นมันไม่ได้สัมผัสด้วยวิชาหรือปัญญาหรือความรู้ แต่มันสัมผัสด้วยอวิชชาใช่เรื่อยไป แม้ว่าคนในโลกสมัยนี้จะเรียนในวิชาความรู้แต่มันไม่ใช่ความรู้อย่างนี้ มันเป็นความรู้ที่ยังเป็นอวิชชา อยู่ในพวกอวิชชา คือความรู้แต่ในทางที่จะทำให้เกิดเหยื่อ หรืออารมณ์ของอวิชชามากขึ้น ดูที่ทำอะไรได้ประหลาดน่าอัศจรรย์ที่สุดแต่มันก็ไม่แก้อวิชชานี่ได้ ไม่แก้อวิชชากิเลสนี่ได้มันจะเพิ่มให้ซะอีก ให้หลงให้วนเวียน แต่ที่จะเอาจะเป็นเรื่องตัวกูของกูนี่เรื่อย มันจะสร้างอะไรขึ้นมา ให้เจริญก้าวหน้าทางวัตถุอย่างไรก็ยังคงมีอวิชชาสัมผัสอยู่นั่นแหละ คือไป แตะต้องสิ่งต่างๆในโลกนี้ด้วยอำนาจของอวิชชาอยู่ตามเดิม เรื่องกินเรื่องนอนเรื่องอะไรต่างๆที่เรียกว่ามันเกี่ยวข้องกับคนเป็นประจำวันนี่ ไม่จะประดิษฐ์ประดอยให้มันนั่นขึ้นเท่าไหร่มันก็ยังเป็นที่สร้างแห่งอวิชชาสัมผัสมากยิ่งขึ้นไปอีก อวิชชาแปลว่าไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่าอะไรเป็นอะไร ก็เข้าไปแตะต้องหรือสัมผัสสิ่งนั้นด้วยความไม่รู้ตามที่เป็นจริงว่านั่นมันคืออะไร ก็เลยไปสัมผัสในทางที่ให้เกิดความเห็นแก่ตัวหรือตัวกูของกู